โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทุกคนห้องนอนดีไซน์ก็มีแค่นี้นะนี่ ดีไซน์พร้อมที่จะนอนคนเดียวหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
จริงนะเดี๋ยวแม่ทำห้องนอนอีกห้องหนึ่งให้หนูโอเคปะ
จริง
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ แม่กุ้งจะมารีวิวห้องนอนดีไซน์ตามคำเรียกร้องของ FC หลายๆคนนะคะทุกคน วันนี้นะจะมารีวิวให้ดูแบบเรียวๆลกๆกันเลยนะทุกคน เพราะว่าเรากำลังเตรียมของจะไปทะเลกันด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนดีไซน์กันเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ทุกคนดีไซน์กำลังเตรียมเสื้อผ้าอยู่นะ อ่านี่นะพอเปิดประตูเข้าห้องมาเราก็จะเจอกระจกนะคะ นี่เป็นกระจกยาวแบบนี้เนาะก็ฝั่งนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะนี่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะนี่เป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นของแม่กุ้งนะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของพ่อปองแยกกันนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชั้นสำหรับวางเสื้อผ้าวางของก็ใช้ร่วมกันเนาะแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นเสื้อผ้าดีไซน์นะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าดีไซน์ทั้งหมดเลย บางชุดนี่น่าจะคุ้นๆกันเพราะว่าเป็นชุดที่ดีไซน์ใส่ถ่าย เอ็ม วี นะคะทุกคน แล้วก็นี่ด้านนี้ก็เป็นชั้นเสื้อผ้าดีไซน์นะคะ ก็วันนี้นะเก็บของเตรียมไปทะเลนะคะ แม่กุ้งก็เลยถือโอกาสคัดเสื้อผ้าดีไซน์ที่ตัวเล็กที่ไม่ที่ไม่ใช้แล้วนะ ใส่ถุงไว้นี่เลยก็เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องนะคะ แล้วก็ <laughs> นี่เลยทุกคนความรกของเรา โอ้โหเสื้อผ้าที่เราจะเอาไป แม่คิดว่ากระเป๋าเดียวน่าจะไม่พอเนาะดีไซน์เนาะ นี่นะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าแม่ด้วยแล้วก็ของดีไซน์ด้วยนะคะ ทุกคนดูสิ เยอะมากเลยอะ่ะ น่าจะล้นกระเป๋าอะทุกคน แม่ว่าน่าจะต้องกระเป๋านู่นไปด้วยค่ะดีไซน์ สีเขียวใช่ หูอันนู้นชุดนอนหนูอะคะ เราจะไปกันทั้งหมดกี่คืนนะคะลูก นับสิ
สามวัน
เราจะไปกันวันที่เก้านะทุกคน คลิปนี้เราถ่ายกันวันที่วันนี้วันที่อะไรหก
วันนี้วันที่หก
อ่าคลิปนี้ถ่ายวันที่หกนะคะทุกคน เราจะไปวันที่เก้านอนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ห้าวันเนาะ กับสิบสี่ใช่ไหมคะ ห้าวัน นอนห้าคืน ไม่ใช่ห้าวัน นอนห้าคืน ดีไซน์เราชุดนอนไปทั้งหมดห้าชุดค่ะ เอาชุดไหนไปบ้างเอ่ย แล้วก็เราจะไปทะเลกันสามวันสองคืนนะคะ ทุกคน ไหนหนูจะเอาชุดไหนไปทะเลไหนไหนขอดูหน่อยค่ะ เป็นชุดเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นนะมีโบด้วยใช่ไหมวิเป็นลายอะไรน่ารักอะขอดูเสื้อขอดูเสื้อ
สับ
ไม่แน่ใจลายสับอ๋อลายสับปะรดแล้วก็ลายวงกลมนะทุกคน ก็คือเป็นเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นแล้วก็มีที่คาดผมน่ารักน่ารักเนาะหูเอาชุดนี้ไปด้วยเหรอ ที่เพิ่งใส่ถ่าย เอ็ม วี ซ้ายก็เธอขวาก็เธอ ดีไซน์บอกว่าสีมันเหมาะกับจะไปทะเลนะทุกคน <laughs> ก็จริงเนาะสีมันสดใสเนาะอันนี้ดีไซน์บอกว่ามันเหมาะกับการไปเดินชายหาดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แบบว่ากระโปรงยาวๆบานๆผิวๆ <laughs> แล้วก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อแบบมัดโบข้างหลังนะทุกคนแบบว่าแอบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยกี่ชุดแล้วเนี่ยสามแล้วอันไหนอีกอุ้ยนี่ไง ชุดที่แม่สั่งไว้ให้ดีไซน์สำหรับไปทะเลเนี่ย นี่ไงเป็นเสื้อลายฮาวายสีชมพูแบบนี้นะทุกคน แล้วมันจะมีเป็นเป็นเสื้อสายเดี่ยวสีดำข้างในเนาะแล้วก็เป็นกางเกงแบบนี้นะ อันนี้แม่จะไปให้ดีไซน์ใส่นอน เป็นชุดเอลซ่ากางเกงขายาวแขนยาวนะทุกคน
ไม่มีแล้ว
อ้าว จริงเหรอ อันนี้ของแม่หมดเลยเหรอ
ใช่
<laughs> อ๋อ นี่ไงเราเตรียมนี่ไปด้วย เวลานั่งรถตู้ไงเรากลัวปวดคอเนาะคือไปเที่ยวทีนึงอ่ะเหมือนจะย้ายบ้านอ่ะทุกคนใครเป็นบ้างเวลาเราจะไปเที่ยวทีนึงคือแบบ ชุดนี้ก็อยากเอาไปชุดนั้นก็อยากเอาไป
วันเดียวก็โห วันเดียวนี่สามสองสามกระเป๋ามั้ง
<laughs> ใช่ ชุดนั้นก็อยากเอาไปชุดนี้ก็อยากเอาไปอันนั้นก็อยากเอาไปอันนี้ก็อยากเอาไปใช่ไหม ใครเป็นบ้างทุกคนใครเป็นเหมือนเราบ้างหรือว่า
เอาเก้าอี้ไปด้วยเอาบอลบอมไปด้วยเอาของเล่นอันนั้นด้วย
หรือว่าเราเป็นกันแค่สองคน <laughs> ใช่ ลืมจะมารีวิวห้องนี่มัวแต่มาคุยกันเรื่องนี้ ลืมไปเลยนะทุกคนอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะ
อันนี้ก็คือ รีโมทแอร์ค่ะ
เขารู้แล้ว แล้วก็มีตู้เป็นตู้กระจกอยู่ตรงนี้ชั้นวางของเนาะนี่ มีแอร์มีตู้กระจกมีเครื่องฟอกอากาศนะคะ ก็เหมือนห้องนอนทั่วไปนะ อันนี้ก็ตะ
แล้วก็มีน้องนกฮู
ตะกร้าผ้าเราเมื่อกี้เนาะโอ้โห
ก
น่ารักไป โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทุกคนห้องนอนดีไซน์ก็มีแค่นี้นะนี่ ดีไซน์พร้อมที่จะนอนคนเดียวหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
จริงนะ
จริง
เดี๋ยวแม่ทำห้องนอนอีกห้องหนึ่งให้หนูโอเคปะ
โอเคค่ะ
ขี้หมู
เอาเตียงสองชั้นนะคะ
ขี้หมูค่ะทุกคนดีไซน์นะ แล้วเออแล้วก็นี่นะ อันนี้เราเตรียมจะถ่ายคลิปพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ไม่ได้เอาไปด้วยนะ อันนี้เตรียมถ่ายคลิปให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะ เป็นชุดดาบพิฆาตอสูรเนาะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ แม่กุ้งก็พามารีวิวห้องนอนของดีไซน์ให้ดูนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มีเตียงมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้เอง <laughs> แบบมารีวิวให้ดูแบบรกๆเลยนะโอเคอ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งก็ขอจัดกระเป๋าก่อนนะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามคลิปดีไซน์ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกันนะคะ อย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย